ชาติที่ 3 เพื่อบำเพ็ญเมตตาบารมี สุวรรณสามชาดก เพื่อบำเพ็ญเมตตาบารมี พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพรหมฤาษี ต้องรับภาระเลี้ยงดูบิดามารดาผู้ตาบอด สุวรรณสามชาดกได้มีการดัดแปลงเป็นนิทานที่ลงบันทึกในใบลาน โดยบันทึกเป็นอักษรมอญและอักษรพม่า เก็บรักษาในหอสมุดวัดกลางพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ เนื้อเรื่องสุวรรณสามระบุโดยความย่อว่า เมื่ออดีตกาลนานมาแล้ว มีครอบครัวดาบสครอบครัวหนึ่ง มี3พ่อแม่ลูกอาศัยอยู่ในเชิงเขาหิมพานต์วันหนึ่งพ่อและแม่ออกไปหาผลไม้ในป่าลึก ระหว่างเดินทางกลับบ้าน ฝนตกหนัก ดาบสทั้งสองจึงหลบฝนใต้ร่มไม้ใกล้จอมปลวก แต่หารู้ไม่ว่าจอมปลวกนั้นเป็นรูของงูพิษ งูพิษที่กำลังหลับได้กลิ่นมนุษย์จึงเลื้อยจากรู แล้วพ่นพิษใส่ที่ดวงตาของดาบสทั้งสองจนตาบอดมืดสนิทเมื่อนั้นสุวรรณสามดาบสเห็นว่าพ่อแม่หายไปนาน ก็ออกตามหาจนทั่ว มาพบพ่อแม่นอนนิ่งใต้ต้นไม้ พ่อแม่ยังไม่ตาย เพียงแต่สลบไปเพราะพิษงูของงูพิษตัวนั้น เมื่อทั้งสองฟื้นก็พบว่าตนไม่สามารถมองเห็นใบหน้าของลูกได้ พ่อแม่ต้องตาบอดเสียแล้ว สุวรรณสามฉีกผ้าให้พ่อแม่จับเพื่อพาพ่อแม่เดินกลับบ้านตอนนี้สุวรรณสามกลายเป็นไม้เท้าที่นำทางให้พ่อกับแม่ที่ตาบอด สุวรรณสามดูแลเลี้ยงท่านทั้งสองในป่านั้นเรื่อยมา จนกระทั่งวันหนึ่ง สุวรรณสามไปตักน้ำที่แม่น้ำมิคสัมมตาเพื่อบิดามารดา แต่แล้วพระเจ้ากบิลยักขราชแผลงศรมาถูกสุวรรณสามดาบส สุวรรณสามจึงถามขึ้นว่าใครหนอยิงเรา ผู้มัวประมาท กำลังแบกหม้อน้ำด้วยลูกศร กษัตริย์ พราหมณ์ แพทย์ คนไหนยิงเราแล้วแอบอยู่ เนื้อของเราก็กินไม่ได้ ประโยชน์ด้วยหนังก็ไม่มี เมื่อเป็นอย่างนี้ คนที่ยิงนี้เข้าใจว่าเราเป็นผู้อันจะพึงยิงด้วยเหตุอะไรหนอ ท่านเป็นใคร หรือเป็นบุตรใคร เราจะรู้จักท่านได้อย่างไร ดูก่อนสหายเราถามแล้ว ขอท่านจงบอกเถิด ท่านยิงเราแล้วแอบอยู่ทำไมเล่า พระเจ้ากบิลยักขราชจึงตอบ แล้วทรงถามว่าเป็นใคร สุวรรณสามจึงตอบ พร้อมบอกให้ช่วยดูแลบิดามารดาของตนแล้วสลบไป พระเจ้ากบิลยักขราชทรงคร่ำครวญและทรงระลึกได้ว่า ทางเดียวที่จะช่วยผ่อนบาปอันหนักของพระองค์ได้ ก็คือปฏิบัติตามวาจาที่สัญญาไว้กับสุวรรณสาม คือไปปรนนิบัติดูแลพ่อแม่สุวรรณสาม พระราชากบิลยักขราชจึงนำหม้อน้ำที่สุวรรณสามตักไว้นั้น ออกเดินทางไปศาลาที่สุวรรณสามบอกไว้ ครั้นไปถึง พระเจ้ากบิลยักขราชเริ่มค่อยๆบอกกล่าวเรื่องสุวรรณสาม เมื่อบิดามารดาของสุวรรณสามทราบความ จึงอ้อนวอนให้พระเจ้ากบิลยักขราชพาไปพบลูก แล้วพระเจ้ากบิลยักขราชจึงพาไป เมื่อทั้งสามมาถึง บิดามารดาเห็นสุวรรณสามนอนสลบอยู่ ทั้งสองสะอึกสะอื้นด้วยความโศกเศร้า คิดว่าลูกของตนสิ้นลมแล้ว ทั้งสองจึงนำสุวรรณสามขึ้นวางบนตัก ผู้เป็นบิดาก็ช้อนศีรษะสุวรรณสามประคองไว้บนตัก ต่างพากันรำพึงถึงสุวรรณสาม แล้วผู้เป็นมารดาก็ลูบคลำไปจนถึงหน้าอกสุวรรณสาม รู้สึกว่ายังอุ่นอยู่ จึงคิดว่าลูกอาจเพียงสลบไป ไม่ถึงตาย นางจึงตั้งสัตยาธิษฐานว่า ลูกสามะนี้เป็นผู้มีปกติประพฤติธรรมมาแต่กาลก่อน ด้วยสัจจวาจานี้ ขอพิษของลูกสามะจงหายไป ลูกสามะนี้เป็นผู้มีปกติประพฤติเพียงดังพรหมมาแต่กาลก่อน ด้วยสัจจวาจานี้ ขอพิษของลูกสามะจงหายไป ลูกสามะนี้เป็นผู้มีปกติกล่าวคำสัตย์มาแต่กาลก่อน ด้วยสัจจวาจานี้ ขอพิษของลูกสามะจงหายไป ลูกสามะนี้เป็นผู้เลี้ยงมารดาบิดา ด้วยสัจจวาจานี้ ขอพิษของลูกสามะจงหายไป ลูกสามะนี้มีปกติประพฤติอ่อนน้อมต่อบุคคลผู้เจริญ บัดนั้นเทพธิดาวสุนทรีผู้ดูแลรักษาณบริเวณเขาคันธมาศได้ยิน จึงได้ตั้งสัตยาธิสถานว่า เราเคยอยู่ที่เขาคันธมาศมานาน ไม่มีใครอื่นเป็นที่รักของเรายิ่งกว่าสามะกุมาร ด้วยสัจจวาจานี้ ขอพิษของสามะกุมารจงหายไป ป่าทั้งหมดที่เขาคันธมาศล้วนแต่เป็นไม้หอม ด้วยสัจจวาจานี้ ขอพิษของสามะกุมารจงหายไป เมื่อนั้นสุวรรณสามได้กลับแลเห็นเหมือนเดิม พระเจ้ากบิลยักขราชทรงพิศวงยิ่งนัก จึงตรัสถามว่าสุวรรณสามฟื้นขึ้นมาได้อย่างไร สุวรรณสามตอบพระราชาว่า บุคคลใดเลี้ยงบิดาและมารดาโดยธรรม แม้เทวดาและมนุษย์ ย่อมสรรเสริญผู้เลี้ยงมารดาและบิดานั้น บุคคลใดเลี้ยงมารดาและบิดาโดยธรรม นักปราชญ์ทั้งหลายย่อมสรรเสริญบุคคลผู้เลี้ยงมารดาและบิดานั้นในโลกนี้ แม้บุคคลนั้นจะจากโลกนี้ไปแล้ว ย่อมบันเทิงในสวรรค์ พระเจ้ากบิลยักขราชได้ยินดังนั้น จึงตรัสปฏิญาณว่าจะประพฤติตนอยู่ในความดี พระราชาได้ทรงขอขมาโทษสุวรรณสาม แล้วพระองค์ก็เสด็จกลับพาราณสี ทรงปฏิบัติตามที่ได้ตรัสไว้ทุกประการ จนตลอดพระชนชีพ ฝ่ายสุวรรณสามก็เลี้ยงดูปรนนิบัติบิดามารดา บำเพ็ญเพียรในทางธรรม เมื่อสิ้นชีพก็ได้ไปเกิดในพรหมโลก ร่วมกับบิดามารดาด้วยกุศลธรรมที่กระทำมา พระโคตมพุทธเจ้า ตรัสเรื่องสุวรรณสามขณะประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหาร พระอารามของอนาถปิณฑิกเศรษฐี กุมารพระนามวเชษสร้างถวาย พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญพระภิกษุรูปหนึ่ง ผู้บิณฑบาตเลี้ยงบิดามารดา เพื่อจะยกย่องพระภิกษุ ผู้เลี้ยงดูบิดามารดาด้วยสิ่งของที่ชาวบ้านถวาย ให้เป็นแบบอย่างแก่พระภิกษุทั้งปวง พระพุทธองค์จึงตรัสเรื่องราวในอดีตชาติของพระองค์ แล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย การเลี้ยงดูบิดามารดาเป็นวงของบัณฑิตทั้งหลาย จากชาดกนี้พระราชากบิลยัคราช ในการนั้นกลับมาเกิดเป็นพระอานนท์ พระสุนทรีเทพธิดาเกิดเป็นภิกษุณีชื่ออุบลวรรณา ท้าวสักกะเทวราชเกิดเป็นพระอนุรุทธะ ผู้เป็นบิดาเกิดเป็นพระมหากัสสปะ ผู้เป็นมารดาเกิดเป็นภิกษุณีชื่อภัททกาปิลานี ส่วนสุวรรณสามดาบสทรงอุบัติเป็นพระพุทธเจ้า